สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับ Channel mathnakrab ใน Channel นี้ครับก็จะมาพาทำเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ในระดับมัธยมนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะเป็นการประยุกต์โจทย์สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ มาอ่านโจทย์กันเลยนะครับวรัญญาอ่านหนังสือได้วันแรกเนี่ยได้3/7ของจำนวนหน้าหนังสือทั้งหมด วันต่อมาอ่านได้อีก25หน้า ปรากฏว่าเหลือหนังสืออีกเล่มหนึ่งเหลือหนังสืออีก ครึ่งเล่มพอดีอ่ะครึ่งเล่มนะ จงหาว่าหนังสือเล่มนี้มีทั้งหมดกี่หน้านะครับ อันดับแรกเลยเราต้องมาตีโจทย์คำว่า3/7ของ หน้าหนังสือทั้งเล่ม เราให้หน้าหนังสือทั้งเล่มเนี่ย เป็น x นะครับ ก็คือสมการตัวแปรที่เรายังไม่ทราบค่านะครับ3/5ของ x เนาะ3/7เพื่อพูดแล้ว3/7ของ x ทีนี้วันต่อมาอ่านได้อีก25หน้า ก็บวกอีก25หน้า ทีนี้เขาบอกว่าก็จะเหลือครึ่งเล่มพอดี ครึ่งเล่มก็หมายถึง ทั้งเล่มส่วนด้วย2นั่นเองครับ ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าทั้งเล่มเราให้เป็น x เนาะ ครึ่งหนึ่งก็หาร2นั่นเองก็เป็น x ส่วน2นะครับ แล้วก็จะได้สมการนี้ออกมา โอเคครับ แล้วก็มาแก้สมการกันเลยนะครับ ผมย้าย x ไปทางเดียวกันนะครับ แล้วก็ย้ายตัวเลขมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ว่า3/7 x ลบ x ส่วน2เท่ากับลบ25ทำส่วนให้มันเท่ากันนะครับครนก็คือ14เนาะ ระหว่าง7กับ2 7 2 14ด้านบนก็จะเป็น 6x นะครับ เพราะคูณ2ทั้งเศษและส่วน แล้วก็ลบกับ ฝั่งนี้ก็คูณ7ทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็ลบ 7x เท่ากับ ลบ25ต่อมานะครับ 6x ลบ 7x ก็เหลือลบ x เนาะ14มันหารอยู่ก็ย้ายไปคูณนะครับ ก็เป็นลบ25คูณกับ14ลบ25คูณกับ14มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ350นะครับ ก็ย้ายลบ1เข้าไปลบตัดลบได้เลยนะครับ ก็เป็น x เท่ากับ350นะครับ เราจะได้ว่าจำนวนหน้าทั้งหมด มีค่า เท่ากับ350นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เป็นแค่ตัวอย่างอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ